สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ชื่อแพรนะคะ วันนี้แพรจะมาแนะนำรีวิวขนมชุดนี้เลยนะคะ Choco Kit ค่ะ เรามาแกะเลยค่ะ ก็จะแกะด้านนี้นะคะ ก็มีนี่ค่ะ ครีมไส้สตรอเบอรี่ ครีมไส้ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ถาดค่ะ ถาดนะคะ แบบเป็นแม่พิมพ์ นี่แบบนี้ ตั้ง แล้วก็นี้ค่ะ ขนมเป็นแท่งนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะใส่ ครีมสตรอเบอรี่ลงไป นิดนึง นะคะ ได้ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปใส่ช็อกโกแลตทับลงไปตรงนี้ แล้วก็ต่อไป เดี๋ยวขอแกะขนมกันนะคะ ขนมเราจะเป็นแท่งในลักษณะนี้นะคะ นี่ แล้วก็ เราก็ใส่ลงไปตรงนี้เลยค่ะ เราจะทำให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็พอเราทำเสร็จ เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวแพรจะทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ ทีนี้จะทำเป็นช็อกโกแลตก่อนบ้าง แล้วก็ทำ ช็อกโกแลตแล้ว แล้วก็สตรอเบอรี่เลยค่ะ แล้วก็ใส่ไม้ลงไปเหมือนเดิมค่ะ ใส่ไม้ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวแพรขอทำให้หมดก่อนแล้ว พอเสร็จแล้วก็จะมาให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จากนั้นแพรก็จะเอาไปแช่ตู้เย็น แล้วก็จะเอาออกมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าหน้าตาเป็นยังไงค่ะ เราไปดูนะคะ กลับมาอีกครั้งค่ะ นี่ก็เราก็ทำครีมอะไรเสร็จหมดแล้วนะ เราเอาไปแช่ตู้เย็น แล้วเราจะมาดูผลลัพธ์ นี้ เดินบอกอีกอย่างนึงก็จะมีของแถมมาด้วยแหละ นี่ คล้ายๆสติกเกอร์เนาะ เขาให้มาก็ไม่รู้มันยังไงเนาะ ไปให้น้องเล่น ก็ เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันนะคะ แล้วสักครู่ค่ะ